เหมือนมันไม่ได้เป็นการแบบขายของใช่ไหมพี่โมเป็นโปรโมชั่นอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอายัง
สามสองหนึ่ง
ค่ะ ยังไงนะคะลูก
สี่
ล่าสุดดาราอินฟูที่แบบว่าไปร่วมไลฟ์กับแม่ตั๊ก
พี่โมติด1 ใน 32คนที่แบบไปไลฟ์
ใช่ค่ะคนที่31เลขสวยเลย
เอ
อุ๊ย
แล้วก็ติดตาม
อ
ยังไงคะ
ข่าวตลอดถูกไหมคะ
คือจริงๆวันที่รู้ตัว คือ เราอ่ะไม่คิดว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นเพราะของเราอ่ะมันคือโปรตีนรสสตรอเบอรี่แล้ววันที่เรารับไลฟ์อ่ะตอนนั้นก็จะมีฮิปโปมีพุดเดิ้ลแอนนาโมใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราอ่ะตอนนั้นเราทำงานเป็นทีม
อืม
เราก็เช็คแล้วว่าอ๋อโอเคมีอย.มีเลขที่จดแจ้งทุกอย่างถูกต้องเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไปในธีมสีชมพูแต่ว่าระยะเวลาของโมอะค่ะมันคือ2ปีมาแล้วโมก็เลยไม่คิดว่าอ๋อ
อืม จะตามหลัง
ฉันไม่มีอะไรอยู่แล้วปกติ
อืม
หลับอยู่ตื่นมาได้ยินชื่อตัวเองในทีวีก็ฮะอะไร หรอเลยหรอก็เลยพยายามที่จะเข้าไปค้นเพราะตอนนั้นเป็นการไลฟ์ใน Facebook นะคะ
อืม
เราก็เข้าไปค้นเพื่อหาหลักฐานเพื่อเอามายันว่าดิฉันไม่มีสิ่งนั้น
อะไรปลอมเนาะ
จริงๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการทำจดหมายเพื่อเป็นหลักฐานใดๆเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการรับเงินในเรื่องของการติดต่อคอนแทคหรือแชทไลน์ที่เขาติดต่อมาอะไรแบบนี้ค่ะก็ไล่เก็บหลักฐานเพื่อวันหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพิจารณาแล้วถ้าสมควรเรียกหนูมีหมายหนูก็ไปยินดีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาแล้วแล้วรู้สึกว่าของเรามันแบบ
อืม เข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายอืม
ไม่ ได้เข้าข่ายแล้วก็เป็นการไลฟ์ขายสินค้าตามปกติ ก็น่าจะไม่มีอะไรก็ตอนนี้ไม่อยากเข้าไปขวางการทำงานของ
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ไม่อยากอยู่ๆดุ่มๆเดินเข้าไปแล้วเขาทำงานกันอยู่คือหนูแบบหนูก็รอทุกอย่างให้มันเป็นไปตามขั้นตอนจริงๆก่อนดีกว่าก็เลยไม่ได้ออกมาพูดอะไร
แสดงว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้เรียกให้โมเข้าไปแบบให้
รู้เพียงแค่ว่าตัวเองคือ1ใน32คนที่เขาจะเรียกแต่
แต่ยัง
เขายังไม่ได้มีหมายมาถึงโม โมก็เลยรู้สึกว่าให้เป็นไปตามระบบขั้นตอนของเจ้าหน้าที่มันน่าจะดีกว่าเพราะว่า
อืม
ส่วนตัวทางฝั่งโมโมพยายามค้นหาไลฟ์วันนั้นคลิปสั้น
อืม
แชทไลน์ที่ได้มีการติดต่องานกัน
มีหลักฐานเลยเนาะ
เป็นหลักฐานเราก็เตรียมของฝั่งเราไว้ เผื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้ไม่ฉุกละหุกเท่านั้นเองค่ะ
อืม เราไลฟ์ไปกี่ครั้งนะคะพี่โม
อะ
ณตอนที่พี่โมไลฟ์ตอนนั้นน่ะจำนวนกี่ครั้งต่อการไลฟ์หรืออะไรยังไง
ครั้งที่รับงาน
จริงๆตามหลักฐานที่มีอยู่ในมือคือโมไปไลฟ์1ครั้งและมีการติดต่อซ้ำมาถึง3ครั้งแต่
อืม อืม
คิวเราไม่ชนกันก็เลยไม่ได้มีการไปไลฟ์ซ้ำ
อืม ณตอนนั้นไม่ได้เห็นสิ่งผิดปกติถูกไหมคะในการไลฟ์2 ปีก่อน
จริงๆวันนั้นน่ะเป็นการไลฟ์1ชั่วโมงนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ไปถึงเนี่ยเขาก็ระบุธีมมาว่าให้ใส่ชุดสีชมพูเป็นรสสตรอเบอรี่
เออ อืม
เราได้มีการเห็นสินค้ามาก่อนหน้านี้แล้วเห็นว่ามีเลขจะแจ้เป็นอย.คือสินค้าปกติเลย
อืม
ก็ไปไลฟ์ขายของตามปกติ
ค่ะ
นู่นนี่นั่นโดยมีตัวแทนต่างๆอยู่ข้างหลังใดๆอะไรแบบนี้
อืม
พอมีข่าวอย่างนี้มีความกังวลไหมคะว่าแบบบางทีเราอาจจะโดนอะไรจะไปด้วย
โดนหางเลขไปด้วย
ถามว่ากังวลไหมโมไม่ได้กังวลเพราะว่า เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราแค่ไปด้วยความที่เป็นสินค้าจริงๆถ้าเกิดว่ามีการกู้หรือมีการค้นหาหลักฐานโมว่าเจ้าหน้าที่น่าจะเห็นว่าจริงๆแล้วเรา
กับตัวเป็นประเด็นเนาะอืม
เป็นคือมันคือโปรตีน
และเห็นพฤติกรรมการแบบจัดโปรโมชั่นแปลกๆลดแลกแจก
อืม
ในช่วงที่พี่โมไลฟ์ตอนนั้นนะ
แถมอะไรไหมคะในนั้นในช่วงที่ไลฟ์ด้วยกัน
มีแถมทองแกะทองอะไรอย่างเงี้ยซองแดงอย่างงี้ไหมคะ
เอาจริงๆคือเราไม่เห็นนะโมไปแค่ชั่วโมงเดียวแล้วโมกลับเลย
กับอืม
ทีนี้เนี่ยมันตอนนั้นเนาะมันเป็น2ปีที่แล้วมันก็จะมีประเด็นต่างๆจะไปทางเวนั้นมากกว่าซึ่งโปรโมชั่นน่ะในการขายสินค้า
อืม
วันนั้นน่ะมีแต่มันไม่ได้แปลกตาอะไรกับเราคือเหมือนซื้อ3แถม
ถามเรื่องอะไรบ้าง
1แถมอะไรก็คือขายสินค้าปกติ
อืม
แต่ นอกเหนือจากนั้น เราไม่ทราบจริงๆเพราะพฤติกรรมของทางฝั่งนั้นที่เราเห็นมันคือการนั่งเม้าท์มอยแล้วก็ไม่ได้เขาไม่ได้แสดงพฤติกรรมอะไรที่มันแบบเอ๊ะ
อวดรวยอะไรอย่างงี้เนาะอืม
อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออมันก็คือ จ้างงานไลฟ์ขายปกติไม่คิดว่าวันหนึ่งจะเป็นแบบนี้
อืม อืม
ก็ยังคุยกับผู้จัดการอยู่ว่าเออเราจะต้องแบบดูนะว่า
สแกน
อะไรเป็นยังไงเรา อาจจะไม่ได้รู้ถึงลักษณะนิสัยหรือตัวบุคคลว่าเฮ้ยเขาได้เงินแล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรอันนี้เราไม่สามารถรู้ได้
ค่ะ
เนาะแต่ว่า เราสามารถตรวจสอบรายละเอียดสินค้าอะไรใดๆได้เราอาจจะถามว่าวันนั้นที่ให้เราไลฟ์จะมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะแถมอะไรไหมเราก็คงเอารายละเอียดตรงนี้มามากกว่า
เนาะ
ส่วนตัวมีความสนิทกับแม่ตั๊ก
แค่ตายังไงบ้าง
ณวันนั้น ณวันนั้นโมเพิ่งจะรู้จักคนสนิทก็คือแอนนามาก่อนก็คือเราไปเพราะว่าโอเคก็เขาก็สนิทกับทางแอนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปกันครบทีมด้วย
อืม อืม อืม
ไม่ได้ไปคนเดียว
แต่ว่าครั้งที่ติดต่อมา3ครั้งหลังคือเราก็ไม่ได้พูดคุยกันกับทาง
ตอนนั้นติดต่อมาทางพุดเดิ้ล
อืม
มันจับเราเห็นหลักฐานแล้วแหละว่าพุดเดิ้ลก็พิมพ์ไปวันนี้โมไม่ว่างจริงค่ะวันนี้โมติดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นการขอคิวมาถึง3ครั้ง
อืม
ส่วนเกณฑ์
ตามหลักฐานใช่
อืมแล้วตอนนี้เอกสารของพี่โมแบบ
โมพิมพ์ไว้แล้วเรียบร้อย
เตรียมถึงแล้วถึงไหนอ๋อ
เรียนใดๆทำเป็นจดหมายแบบว่าเป็นทางการไว้เลย
ได้
อ่า
เผื่อวันหนึ่งว่า อยู่ๆเรียกจะได้เอาจดหมายอันเนี้ยไว้เป็นหลักฐานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
อืม ก็คือเราบริสุทธิ์ใจเพราะว่าเราก็ไปในฐานะแบบไลฟ์อย่างเดียว
จ้างงาน
ใช
ในการจ้างงาน
่ ไลฟ์จ้างงานตอนนั้นไม่รู้เรื่องร้านทองหรือใดๆแต่รู้ว่าเปิด
ทอง อืม
เท่านั้นรู้ว่าขายเท่านั้นแต่ไม่ได้จับต้องหรือไม่ได้แบบมีการมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคุยกันอยู่ว่าเราเชื่อว่าเจ้าหน้าที่อะถ้าเขางัดหลักฐานวิดีโอณตอนนั้นได้
อืม
ก็น่าจะยันความบริสุทธิ์เราได้ว่ามันไม่มีอะไร
อืมตัวทางแม่ตั๊กมีการให้ทองพี่โมไหมคะ
เกณฑ์กะ
ไป
ให้ของ
มีให้แบบเป็น
เคยได้ของ
อะไรอย่างเงี้ยมา
กิฟต์อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ ที่มอบให้
มีเสนอขาย
อ๋อ
แต่ไม่ได้ซื้อ
อ๋อมีเสนอขายเหรอขาย
อืม
ปีสิ
ทอง ปีเสีย
อ๋อตัวมีประเด็นด้วยใช่ไหม
ปีเสียซะด้วย
เขาเสนอขายยังไงบ้างคะแม่
เขา เสนอขายไงคะขายปีเสีย
คือเขาเอามาโชว์
เขาขำขำขำ
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือหลังไมค์ถูกไหมคะ
ใช่
เออเอาหลังไม่
ก็คือเขาเอามาโชว์แล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยตัวใหญ่จังเลยอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
เออ
แต่ก็ไม่ได้ซื้อแต่ก็คือบอกเขาไปว่าถ้าโอเคถ้าแม่มีหน้าร้านเราขอไปดูของหน้าร้านดีกว่าแต่ก็ไม่ได้ไปค่ะ
อ๋
อ๋อ
ราคาตอนนั้นพอจำคร่าวๆเลยค่ะที่เขาเสนอให้เรา
อ
จำไม่ได้จริงๆแต่ว่ามันเป็นการพูดคุยกันหลังจากเสร็จงานแล้วไม่มีอะไรอะไร
งานละเออ
อื
อย่างเงี้ย
อื
มตอน
ม
แต่ก็ขายให้เราเราก็แบบแม่ยังไม่ได้นะตอนนั้นเพราะว่าชั่วโมงเดียวกลับจริงๆ
นั้นก็
อื
อืม
ม
ใจเราตอนนั้นเราสนใจถูกไหมคะ แต่ว่าเรา
มีความว้าว
มองว่ามัน
แค่แบบ
แบบเนื้อทองแบบ
มันว้าว
มองว่าทองเก้า
ไม่คือมันเด่นมากเราก็โอ้โหแล้วเราเป็นคนสะสมทองไง
อ๋อ
ทองอื ม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้ย สวยจังเลยนะคะก็
อืม
อืม
แซวๆไม่มีอะไรค่ะ
เขา พฤติกรรมนี้เขาเรียกว่าเราไหวตัวทันไหมคะตอนนี้
อืม
ตอนนั้นไม่เรียกว่าไม่รู้ดีกว่า
อืม
ไม่รู้ดีกว่าเพราะว่า แตะก็ไม่ได้แตะไม่ได้อะไรคือเราเห็นแล้วเราแค่ถามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในฐานะคนที่ชอบสะสมทองเรามองว่าราคาทองมันสมเหตุสมผลไหม ในที่เขามาเสนอขาย
กี่เสียทองตอนนั้นครับโม
เออเออ
จำราคาไม่ได้
อืม
อืมณปัจจุบันนี้
เราเออ
จริงๆนะมัน2 ปีแล้วมันจำไม่ได้
แต่ในฐานะคนสะสมทองพอเรามองเฉยๆมันก็ดูไม่ได้มีความผิดปกติเลยเนาะ
เออเออ
เหตุผลที่โมชอบสะสมทองเพียงเพราะว่าอะทองบาทแรกในชีวิตโมคือ 8,000 นะ
อืม
แล้วโมเล่นละครเรื่องนึงโมซื้อทองบาทหนึ่งได้งานชิ้นหนึ่งซื้อทองบาทหนึ่งสะสมไปเรื่อยๆแท่งบ้างรูปพรรณบ้างเราเป็นคนสะสมเล็กๆน้อยๆของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้ว่ามันไม่มีลงหรอกมันมีแต่จะขึ้นกับขึ้นเพราะฉะนั้นเราเป็นคนชอบเราก็สะสมแต่ไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยสะสมไว้อย่างเดียว
อืม อืมแล้วหลังจากนี้พี่โมแบบเรื่องของการไลฟ์การรับ
อะไรอย่างงี้
การรับงาน
งานไลฟ์จะแบบ จะต้อง recheck ให้มันแบบถี่ถ้วนมากกว่านี้ไหมคะ
บางคนไม่รับงานไลฟ์สดเฉพาะแบบนี้เลย
บางคนก็คือกลัวไปเลย
ถ้าเอาตามความเป็นจริงอะที่ผ่านมา เราเช็คตลอดนะ
อืม
ทุกตัวทุกแบรนด์ที่แบบเราคอยดูตลอดนะว่า1มีจริงไหม
อืม
2ถูกต้องทุกอย่างไหมได้จดแจ้งอย.เราดูทุกอย่าง3คือความน่าเชื่อถือเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างงี้เราพยายามช่วยดูกันตลอดแต่ก็ มันก็อาจจะมีบ้างบางอย่างที่เราไม่รู้จริงๆเราอาจจะแบบแบบรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรใดๆมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ก็พยายามพิจารณากันมาตลอดอย่างดีที่สุดแล้วจริงๆ
อืม
อืมด้วยความที่
ก็ควรจะรับงานเฉพาะแบบที่มันถูกต้อง